เปิดโพสต์แอฟทักษอรและนนกุลเห็นชัดๆเลยว่าปีใหม่หวานกว่ากันมาก เริ่มต้นปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ แบบหวานๆฉ่ำๆสำหรับคู่รักต่างวัยพระเอกหนุ่มนนกุลชานนท์และนางเอกรุ่นพี่แอฟทักษอรที่ถึงแม้ว่าจะแยกกันไปฉลองปีใหม่ โดยนนกุลจัดทริปพาครอบครัวไปเคาท์ดาวน์ที่ประเทศญี่ปุ่น ส่วนแอฟทักษอรอยู่ฉลองปีใหม่ และฉลองวันเกิดกับลูกสาวน้องปีใหม่ เอวาริน ซึ่งตรงกันกับวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ประเทศไทย แต่ก็ยังมีโมเมนต์หวานให้แฟนๆ กระชุ่มกระชวยหัวใจกันอยู่ เพราะทันทีที่หนุ่มนนกุลโพสต์ภาพในทริปต้อนรับปีใหม่ สาวแอฟก็รีบเข้าไปคอมเมนต์ทันทีว่า Happy New Year นนกุล ทำเอาอินสตาแกรมกลายเป็นสีชมพูหวานแหววขึ้นมาทันที